สวัสดีชมท่านกันนะครับผมวอยกับเกม Battlepillars กันอันนี้ภาคที่สองนะวันนี้ก็ ผมเพิ่งโหลดมาใหม่ขึ้นมาผมก็มาเล่นแบบ เป็น mod แบบว่า พวกแอปเปิลพวกมะเฟืองไม่จำกัดเองแต่ มา ผมลองผมลองเล่นให้มันไอ้ปลดล็อกไอ้ตรงพวกร้านค้ามันดูมันไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นเล่นแบบปกติแล้วกันอ่า วันนี้ผม ผมมี ได้ไอเดียใหม่ผม ว่าผมจะลอง ใช้ปืนใหญ่ดูครับผม อืมในด่านที่ เอออันนี้คลิปนี้เป็นการฟาร์มตังค์ ผมเราผมลองเล่นด่านที่สี่ อ่าฮะ ซึ่ง <coughs> เดี๋ยวตอนต้นเกมผมจะซื้อปืนไฟแล้วก็น้ำพิษ นี่ตลอดพอตังพอผมฟาร์ม ฟาร์มเปิ้ล นิดนึงแล้วก็มาซื้อระเบิดผมแล้วก็อัพเป็นเลเวลสองปืนเลย <laughs> ไม่ใช่ปืนสิ ปืนธรรมดาเฉยๆเลเวลสองนะผม แต่ปืนใหญ่กับเกราะ พวกนี้กับเกราะแล้วก็น้ำพิษ เลเวลหนึ่งอยู่เลยผม อ่ะไหนไม่เป็นไร มา อันนี้คือการฟาร์มตังค์ เพราะฉะนั้นคลิปนี้คงไม่มีอะไรให้ทำมาก ฟาร์มไปยาวๆครับ ไม่ได้ก็เล่นด่านต่อไปด้วย โอเค เดี๋ยวถ้าผมเห็นมันมาก็ อ่าดูตรงแมปนะผม โอเคถ้ามันจะ อ่าฮะมันมาแล้ว มา ปืนใหญ่สองปืนปืนใหญ่สองกระบอกมั้ง มันได้คนจะเล่นไปแล้วเพราะฉะนั้น อ่ะก็ฟาร์มได้ตามสบายนะไม่ต้องฟาร์มแบบ ถ้าอยากได้สีทองก็ เล่นตามบอกทำตามที่มันบอกนะครับผม โอเคตัวแรกจะตายอยู่แล้วเนี่ยดูโอ้โหเรียบร้อย มันก็มีปืนใหญ่เหมือนกันนะผม เดี๋ยวขาดต่อไปแกจะเจอเลเวลสอง โอเคสองแล้วฮะ อ่าฮะจะเหลืองเต็มที่แล้วโอเคแม็ก อืม เล่นงี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวก่อน flamethrower โอเค เล่นอย่างนี้กับข้าใช่ไหม พูดอะไรสาระเกินไปผมเนี่ย เออแล้วก็ระเบิด อ่า แมลงปลาระเบิดเฮ้ย เดี๋ยว ไม่ส่ง มันจะมาส่งหัวหน้าเราไปแล้วกันนะ ป้องมันพังมันพังง่ายเพราะปืนไฟเลยแหละผม โอเค ดูท่าไม่ต้องส่งแล้วผม พี่ใหญ่ผม พี่ใหญ่สุด อ่าไม่ต้องส่งโอเค อือฮะ ผมอัพปืนใหญ่ก่อนละกัน โอเค ไม่มีมะเฟืองครับผม ต้องดูโฆษณา อ่าฮะ อืม สามเลเวล โอเค แล้วผมก็ต้องรีบเก็บมาเก็บตังค์ซื้อสล็อตใหม่ แล้วไอ้ข้างบนนี่คืออะไรนะ <laughs> ก็เจ็บ โอเค มา โอ challenge ต้องทำตามที่มันบอกผมถ้าไม่ทำตามเราจะไม่ได้สีทองผมเราได้ เหมือนจะเป็นดอกไม้ธรรมดาเฉยๆผม ไม่ต้องไม่ต้อง ว่า ไม่ต้องพูดว่าเหมือนจะเป็นหรอก โอเค เลเวลสองใช่ไหม อ่าเลเวลสาม จะได้หรือเปล่าวะเนี่ย มา อืม เดี๋ยวมันมาละมันมาละโอ้โหยาวซะเดี๋ยว โอ้ แล้วเบิร์ดแค่นี้เหรอ มัน <laughs> มันวิ่งไวมากเลย ข้ามีข้ามีเป็นล้านลูกเนี่ยโอเค มีล้านล้านมีไม่จำกัดอือฮึ มา ส่งบอสเราไปบอสตายสร้างใหม่ได้ บอสมีเก้าชีวิต <laughs> เขาจะเบลมีเก้าชีวิตโอเคผมไม่อัพใบไม้เพิ่มผม เดี๋ยวไม่ได้สีทองโอเค อือฮะทำให้ป้องป้อมมันพังง่ายๆโอเค อ่าปืนใหญ่ ปืนใหญ่รัว อ๋ออืม พ่อผมไปหาหอยแล้วไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน นะหอยน่าได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดหาหอยทำไมวะเนี่ยโอ้โหงงกับตัวเอง โอเค อ่าโอเคเรามาดูที่ skin กันบ้างครับผม อืม skin ที่ผมต้องการจะปลดล็อกหลังแอส เอ่อซื้ออัพอัพเกรดเกาะแล้วก็ซื้อสล็อตเพิ่มนะ ก็คือวอร์มหัวกำแพง ใช่แต่ดูมันหัวสิปราสาทมากกว่า <laughs> อันนี้ผมเขาบอกว่าจะลบห้าสิบ damage ลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยผม เออยิ่งใส่ปืนไปเยอะๆเนี่ย มันก็ โอเค ไม่พูดให้มันสับสน สับสนแล้วกัน โอ้ยยิ่งเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องอยู่ บวกที่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลือดนะผม อือฮึหนึ่งจุดสองห้า armor พี เจ็ดเมน มัน ผมว่าหนอนตัวเนี้ยเหมาะกับเกาะมากเลย อ่ะ เอางานง่ายๆก่อน งานยากทำทีหลัง โอเค อืม สุดท้ายนี้ เดี๋ยวก่อน ผมควรเอาปืนใหญ่ออก เพราะด่านนี้มันเป็น นี่ไง โอเค เพราะฉะนั้นผมต้องรีบสร้างเลยผมเชิงแพงเกินไป สร้าง สร้าง สร้างมันมาเยอะๆ โอเค อุ๊บจะตายแล้ว นะ พอไหม เออ พออยู่ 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 ตาม ปิดท้ายด้วยระเบิดเนี่ยผม นี่ไง ไอกองสุดท้ายแล้วเนี่ย นี่ นี่ทำไมก็ไม่รู้ โอเค หนึ่ง หนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิทันอยู่แล้วแหละ ฮะ ทัน บอกแล้วประทัน โอเค ฮะเสร็จด่านที่แปดก็จะเหลือ โอ้ อืม <laughs> โอเค บนบอกว่า ใช้ปืน ปืนใหญ่ แล้วก็ขา โอเคครับ ฝนตกซะด้วย ผมว่าฝั่งตรงข้ามตอนนี้เหมือนว่ามันจะอัพปืนใหญ่เลเวลสองมาแล้วมั้ง ไม่รู้ นะ ขอทำตัวเป็นกล้องวงจรปิดแป๊บ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว นี่ไง มันกดตรงนี้ได้ โอเค ฉะนั้นใบไม้ที่อัพที่ผมอัพไปเนี่ยไม่เกี่ยว เกี่ยวแค่อาวุธนั่นไงนั่นนั่นนั่นมาละ มาละ โอ้โห พี่ใหญ่ซะด้วย พี่ใหญ่ซะด้วย เดี๋ยวก่อน อ่าฮะ มันมีระเบิด เออแต่เราปืนใหญ่ ปืนใหญ่แมน <laughs> โอ้มันก็ส่งตัวเล็กมาด้วย no อ่ะ ศึกปืนใหญ่สู้กัน <laughs> เดี๋ยวก่อน ส่งตัวปืนไปเยอะ อ่า สร้างเตรียมไว้ โอเค อืม หืม มาได้เวลาถล่มฐานมัน โอเค ออกมาก็ฐานแกก็พัง เอ้าอ๋อต้องสู้มันก่อน โอเค ยิง เรียบร้อย ยิงอัพ ยิงอัพ ยิงอัพเยอะๆนะ ยิ่งโหดปืนใหญ่น่ะ ปืนไฟก็โหดเหมือนกันนะผม อันนี้เวลสอง สามจุดเก้า โซน ดี พี เอส อืม โอเค พันสาม โอเค ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเอาอะไรน้อยๆไปก็แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้น้ำพิษ เออ ห้าสิบ โอเค บีซับเกต นี่ ฐานมีป้อมปืนแล้ว เย่ <laughs> โอเค เรา อ่ะฮะ มันบอกว่าพันสามนะผม เพราะฉะนั้น อย่าไปเพิ่มสีซวม อันนี้ร้อยห้าสิบ บวกกันเป็น เออ ไม่ต้องบอกนั่นแหละ <laughs> หนามพิษ ร้อยห้าสิบเหมือนกันราคา เฮ้ย อีเก็บใบไม้นี่เกี่ยวปะวะ เออ ไม่น่าเกี่ยว โอเค เออ โดนหนามพิษสยบไปซะ เดี๋ยวก็ปืนใหญ่ โอ้โห ลงไป ลงไป โอเค ประมาณนี้ ยังไม่พันสาม โอ้โห หนาม หนามพิษสู้ไม่ได้เลย ดู ดูมัน ไซส์มินิเราจะ เอาตัวแทงมันไปก่อน โอ้โห ดูดิ ดูมันใจแค่เปิด ใครจะไปสู้ได้วะ ผมเลือกเซตนี้ผม เซตที่กระจอกมากเลย เดี๋ยว ออกก่อน เปลี่ยนปืนนะฮะ ผมไม่ผมไม่อยากเอาเป็นใหญ่ออกเลย แต่ยังไงก็ต้องเอาออกแล้ว เราละ เราละโอกาสปืนใหญ่เราไปก่อน โอเค โหดๆทั้งนั้นนะจ๊ะ มาเลย อัพด้วย มาพังฐานมาก่อน first step first step โดนกูตาย ไม่ได้เปลี่ยน skin เรียบร้อย อย่า อย่าเข้าไปก้อย อย่า อย่าหยุด โอเค ดีนะ อันนี้สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเท่าไหร่ละ โอ้ my god นี่ส่งไปแค่ไปเท่าไหร่เองนะ ปืนไฟแพงครับผม มันแพง missile แพง ไม่รู้ว่าอะไรแพงสุดคอมเมนต์ <laughs> อย่าตาย อย่าตายมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเฮ้ย โอเค ทีนี้เหลือยัง อ่ะ มา เดี๋ยวก่อน เอ่อแป๊บหนึ่งนะเออ <laughs> งั้นถ้าจะสู้บอสได้นะลองซื้อสล็อตเพิ่มนะผมอ่ะ เหลือยี่สิบบาททำไงฮะ โอเค ใส่ปืนใหญ่เพิ่ม I love ปืนใหญ่ you know โอเค ทีนี้เหลือด่านบอสด่านเดียวแล้วผม อ่า เอาเป็นว่า อ่ะให้ผมทำทำกด challenge ไปด้วยแล้วกัน มา ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มา พร้อมเสมอ บอสประกอบ บอสที่ตอนผมเล่น เล่นแรกๆ ช่วงแรกเล่นแรกๆเนี่ย ผมแพ้มันเนี่ย แต่ โอเค มันมาแล้ว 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 ปืนเลเซอร์ ปืนเลเซอร์ โอ้โห กูไม่ได้ลืมปืนเลเซอร์ปืนไฟมาแทน ดูดิ ปืนไฟ no อ่ะ ตายคู่ <laughs> พูดอะไรของผมวะเนี่ย โอเค ถล่มฐานมัน ถล่มฐานมันผมสร้างเยอะไม่ได้ผมเอาไปสร้างปน สร้างปน โอเค อ่า ปนปนไปอย่างนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> นี่คือหนอนที่เคลื่อนที่ช้าที่สุดนะผม ส่วนใหญ่จะมีขา โอ้โห โคตร เดี๋ยวก่อน ผมลืมอะไรสักอย่าง ลืมเปลี่ยน skin แล้วก่อนนะ แม็กอะ อ้าว shit ลืมเปลี่ยน skin ตายละ โอ้โห โอ้โห สร้างเกิน โอ้โห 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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน้อยกันไม่ได้ น้อยกันไม่ได้ มา power puff ไม่ใช่ power puff flower puff อือหือ แล้วชื่อ power puff girl ป่ะเนี่ย โอเค อย่าคำราม กระเด็นชนบ้านตัวเองตาย <laughs> ไม่พูดเลยกัน โอ้ย มาถึงจะไม่ติด skin แต่หวังว่าจะสู้ได้ ปืนไฟสยบมัน โอเครอยเลือดรอยเลือด ปืนใหญ่ต้องมาแล้วล่ะ ถ้าจะขนาดนี้เลย มาปืนใหญ่ปืนใหญ่แมนโอเคหวงคืนสู่ราชา ราชาปืนใหญ่ ต้องมี flamethrower บ้างฮะ โอเค ย่าหยุดคำรามได้แล้ว มันใกล้ถึงบ้านแล้วด้วย นี่ผม ฐานที่ ไม่เปลี่ยน skin มันก็มาใกล้บ้านเลยที <laughs> ดูเลย ดูก่อน ปืนไฟปืนไฟเยอะๆมียังมืออย่าหยุดคำรามได้ไหมหนอนอะไรคำรามได้วะ <laughs> ปืนยิง โอเค ยิงโอ้ย เงือดไหล ปืน อ่ะอ่ะ <laughs> สมน้ำหน้าไม่ทันยิงปืนใหญ่โอ้ย ชนะแล้วได้มาเฟืองด้วยโอเค เก้าสิบอ่าก็ต้องพอแค่นี้ก่อนว่าเราวันนี้คลิปหน้าบายสวัสดีครับเออ โอเคเดี๋ยวก่อน ได้สีใหม่อ่ะ